สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่รักรถไฟทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่จุดตัด บ้านบางลี่นะครับ ราชบุรีครับ เดี๋ยวจะพามาชมด่วนพิเศษสามหนึ่งนะครับ กรุงเทพชุมทางหาดใหญ่ครับ เดี๋ยวจะวิ่งผ่านตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารอชมกันครับ เครื่องกั้นลงแล้วนะครับ เมื่อกี้ขบวน ธรรมดาสองหกสองเพิ่งจะผ่านไปนะครับ ไปจอดรอที่บ้านกล้วยนะครับ ให้ขบวนด่วนพิเศษสามหนึ่งวิ่งผ่านนะครับ เห็นหัวมาไกลๆนะครับ ฮิตาชิครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าได้หมายเลขอะไรทำขบวนนะครับ วันนี้ วันนี้ ไม่แน่ใจนะครับว่าทำไมถึง ล่าช้าถึงเจ็ดสิบนาทีนะครับ แต่รู้สึกเหมือนจะวิ่งช้ามากเลยนะครับ มาแล้วครับเร่งเครื่องมาแล้วครับ มาถึงสะพานเกือกม้าแล้วนะครับ ก็ยังมีหน่วยกล้าตายนะครับ ทางกั้นตรงจุดนี้ห่างทางรถไฟด้วยครับเลยทำให้มอเตอร์ไซค์วิ่ง แบบไม่ค่อยกลัวกันนะครับ Hitachi สี่ห้าศูนย์ห้านะครับ เขาโค้งอย่างสวยงามเลยครับ ก่อนจากกันไปเหมือนเช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ราชบุรีสเตชั่น คนบ้ารถไฟครับ